สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่อ้อจะพาเด็กๆมารับน้องทิกเกอร์ที่โรงเรียนกันนะคะ เสร็จจากรับน้องทิกเกอร์เสร็จก็จะไปรับพี่ลีโอที่โรงเรียนจะให้มาดูบรรยากาศที่โรงเรียนของน้องทิกเกอร์กันนะคะ
ได้เดี๋ยวพี่สปายไปให้นะแทนต้องไปช้าหน่อยนะ
อันนี้คือสนามเด็กเล่นของโรงเรียนน้องทิกเกอร์นะคะ ตอนนี้แม่อ้อจะขึ้นไปบนชั้น2นะคะ น้องทิกเกอร์เรียนอยู่ชั้น2อนุบาล3/5นี่ค่ะน้องทิกเกอร์เรียนอยู่อนุบาล3/5เพื่อนเพื่อนทิกเกอร์กำลังเรียงแถวกันอยู่เลย
เอา
สวัสดีครับก่อนกลับจากโรงเรียนสวัสดีครับก่อนเร็ว <laughs> ไปเดินลงล่างเดี๋ยวไปเซ็นชื่อข้างล่างเร็ว
เอารองเท้า
เอารองเท้าไปเอารองเท้ามา อันนี้คือเด็กๆมาหรือยังทิกเกอร์ <laughs> ทิกเกอร์มายัง ทิกเกอร์วิ่งมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวต่อไปเราต้องไปรับใครต่อ
ไลออน
เอ้ยไม่ใช่เนาะไม่ใช่ไลออนสิ
ลีโอ
พี่ลีโอใช่ไหม นี่เพื่อนๆทัก ทิกเกอร์ ทิกเกอร์นำหน้าแม่เลย
จะเล่นโทรศัพท์
ทิกเกอร์อาย <laughs>
ถ่ายด้วย
ไปเลยวิ่งจูดจะกินอะไรไปเลือกเลย ไม่เอาไปเลือกเลย ทิกเกอร์วิ่งไปซื้อขนมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ขนมที่ทิกเกอร์กินคือขนมอะไรนะคะ กินไร อ่ะเลือก เอาแท่งเล็กก็พอแล้วลูก
อยากเอาแดงใหญ่
แท่งเล็กพอ แท่งเล็กกินไม่หมด เอาแท่งเล็กมา เดี๋ยวทิกเกอร์ต้องไปกินขนมต่ออีก
จะเลือกเองและเลือก
หยิบมา อุ้ยนะเยี่ยใหญ่ไปแล้วลูก เร็วๆใหญ่ไป
ไหนอ่ะ
อันเล็ก อันเล็กพอแล้วลูก อันเล็กพอ
เนี่ยเอามาเล็กอะ
ไม่ได้ เดี๋ยวเราก็เปียก เดี๋ยวไปกินโรงเรียนพี่โอต่อได้ไหมล่ะ อ่ะ นี่ครับ
ไปถ่ายโรงเรียนพี่โอ
ได้ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์เลยนะ ไปกินขนมต่อ เร็วๆเร็วๆเร็ว
นี่แกะ
ทิ้งขยะหมดยัง
เว้ย ตัว
ทิกเกอร์กินให้เพื่อนๆดูหน่อย
ไป สิ ต้องถอดออก
ไป
ไม่ต้องถอดออก
คือตอน3 โมงเย็นเนี่ยค่ะ เอารถยนต์มารับไม่ได้ เพราะว่ารถมันจะติดมาก ต่อไปเราไปรับใครนะลูก
พี่โอ
พี่ลีโอ ทิกเกอร์ ที่นี่ที่ไหน
ที่โรงเรียนพี่โอ
โรงเรียนพี่ลีโอใช่ป่ะลูก อันนี้ที่นี่คือบรรยากาศของโรงเรียนลีโอนะคะ ไปพาไปดูโรงเรียนพี่โอก่อน ตอนนี้นักเรียนกำลังเริ่มทยอยลงกันมาแล้วนะคะ ทิกเกอร์ว่าพี่ลีโอจะลงมาทางบันไดไหน ตรงไหน ตรงนู้น ใช่หรือเปล่า ตอนนี้พี่กายมาหาน้องทิกเกอร์ใช่ป่ะ เนี่ยทิกเกอร์ถ่ายรูปกับพี่กายหน่อยเร็ว นี่ อันนี้คือพี่กายใครจำได้บ้างชื่ออะไรครับ
ชนะกันหอมนายชื่อเล่นชื่อนายครับ
ชื่อธนกัน เหรอครับ เห็นพี่ลีโอเปล่า เห็นอยู่ชั้นไหน พี่ลีโอเรียนชั้นไหน
ป.6
ป.6 อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าลีโอจะลงมาบันไดไหนนะคะ ตอนนี้แม่เห็นลีโอมาแล้วนะคะ ทิกเกอร์ไปรับพี่ลีโอหน่อยเร็ว พี่ลีโอมาแล้ว ลีโอโบกมือหน่อย นี่ อันนี้ พี่ลีโอแล้วทำไมเลิกช้าจัง
ครูเพิ่งปล่อย
อ๋อครูเพิ่งปล่อย วันนี้เดินลงมาคนเดียว
ครับ
เพื่อนไม่มี
ไม่
ไม่มี ที่ลีโอฝากเพื่อนๆหน่อยเร็ว
พี่ๆครับอย่าลืมกดถูกใจและกดแชร์ให้ลีโอด้วยนะครับ
บ๊ายบายทิกเกอร์กินขนมอร่อยทิกเกอร์ฝากเพื่อนๆหน่อยเร็ว
พี่ๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เกอร์ด้วยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องทิกเกอร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กดกระดิ่งด้วย